ทุกวัน ก็ พระบรมมานั่นพระเจ้าอยู่หัวก็ รับทราบ ยืนยันได้เพราะว่า จับพระหัตถ์พระเจ้าอยู่หัวแล้วก็บอกว่าพ่อเรียกพ่อ พ่อ มาแล้วแล้วก็ใครเห็นตรงนั้นก็จะน้ำตาไหลทุกคนนะแล้วก้มลงกราบกับพื้น นะ มาทุกพระองค์ นะ พระองค์ใหญ่มีแต่พระองค์ใหญ่เป็นองค์เดียวที่สไตล์ฝรั่ง คือจุมพิษพระเจ้าอยู่หัว ที่พระปราง องค์อื่นไม่กล้านะฮะในพระเทพนี่ไม่กล้าจุมพิษพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จ พระนางเจ้าจุมพิษที่พระปราง แล้วก็ พระองค์ใหญ่ ก็ทรงจุมพิษ สมเด็จพระเทพจุมพิษที่พระหัตถ์พระบรมจุมพิษที่พระหัตถ์ ทูลกระหม่อมจุฬาภรณ์ก็จุมพิษที่พระหัตถ์ได้เท่านั้นนะ แล้วก็รู้พระองค์นะ แล้วก็ทรงขันติมากต่อสู้กับความทุกข์ยากลำบากนี้มาเป็นเวลา นับปี ในที่สุด พระเจ้าอยู่หัวก็เราก็คิดว่ายังมีปาฏิหาริย์เพราะว่า เนื่องจากพระบารมีมากพ้นและทุกวัดก็สวดทุกคนก็คิดว่าคงพ้นไปได้เพราะค่าเอนไซม์ก็เริ่มลงแล้วทุกอย่างก็เริ่มดี แต่พอมาถึงตอนเช้ามัน พลิกผันไป ความดันเริ่มลงเริ่มลง ไม่สามารถล้างไตได้เลยเพราะว่าถ้าจะดึงเอาของเสียออกเนี่ยความดันตกตกตกเหลือ70 60ซึ่งก็ทำไม่ได้ก็ต้องให้อัลบูมินให้และอีกอันหนึ่งใน เลือดของพระองค์เนี่ย เม็ดเลือดขาวก็ขึ้น แล้วก็มีเขาเรียกว่า DIC คือภาวะที่มี เลือดออกง่ายทั่วพระวรกายเพราะว่าเป็นภาวะช็อกมันจะเกิดพวกนี้นะก็แก้กันเพราะเป็นภาวะที่ซีเรียสที่สุดนะในทางการแพทย์ นะ ก็ ถึงจนกระทั่งถึงวัน พฤหัสที่ 13 ตุลาคม ตอนเที่ยง ตอนนี้เจ้านายทุกพระองค์ก็เสด็จมา เข้าเข้าออกออกและจนกระทั่งถึงเวลา ตอนนั้นก็ไม่สามารถถึงได้ความดันก็เริ่มตกลงมาเหลือ60ชีพจรก็ยังโอเคอยู่ประมาณ 70-80 จนกระทั่งถึงเวลาประมาณ 15.51 ตอนนั้น51 ก่อนนะ ชีพจร ลงมาเหลือ 42 ความดันยังมีอยู่ นะ แล้วพอ 15.52 ชีพจรลงมาเหลือ 0 และระหว่างนั้นนะพวกเราพูดกันแล้ว จะไม่มีใครแตะต้ององค์พระเจ้าอยู่หัว ก็ถือเป็นระยะสุดท้ายที่พระองค์จะต้องดูแลจิตพระองค์จะดูแลร่างกายของตัวเองเหมือนกับที่หลวงปู่เทศเคยบอกว่าตอนหลวงปู่เทศจะสิ้นหลวงปู่เทศบอกว่า ห้ามใครมาโดนตัวอาตมา อาตมาจะรักษาจิตสุดท้ายของอาตมาเองและหลวงปู่เทศก็เช่นกันไม่มีใครโดนตัวหลวงปู่เทศเลยหลวงปู่เทศก็สิ้นไปอย่างสงบ นะ พระเจ้าอยู่หัวก็เช่นกันพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระอริยะ หมอทุกคนก็ไม่มีใครแตะต้องพระวรกายเลย แล้วก็ พอ15:52ทุกอย่างมันลงศูนย์หมด แล้วก็เขาต้องทีนี้ก็ต้องเข้าไปต้องประกาศนะ ก่อนประกาศก็ต้องยืนยันก็ ไปส่องพระเนตรม่านตาโต ตรวจ reflex ต่างๆหมดก็เลย announce ว่า สิ้นพระชนม์แล้ว ตอนนั้นทุกพระองค์อยู่ที่นั่น พระนางเจ้า พระบรมพระพี่นาง ไม่ใช่พระพี่นางพระ ทูลกระหม่อม หลวงใหญ่ อุบลรัตน์ สมเด็จพระเทพรัตน์ทูลกระหม่อมจุฬาภรณ์ แล้วก็ลูกสาวของทูลกระหม่อมจุฬาภรณ์สองพระองค์อยู่ในห้องและทุกคนแต่ก่อนที่จะสิ้นเนี่ยนะระหว่างที่ความดันลงเนี่ยทุกพระองค์ร้องเพลง ไม่ใช่ร้องเพลงสุเป็นเพลง สวดมนต์ทำนองอะไรสรพัญญะใช่ไหมองค์ใด พระสัมพุทธ พระสุวิสุทธิพระศาสดาทุกคนก็ร้องพวกเราแพทย์อยู่นั้นก็ร้องตามถวาย จนกระทั่งสิ้นเพลง นั่นก็เป็นการ ที่สู่สวงสวรรค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นอันที่ เราถือว่าสวยงามนะฮะ ก็ ผมก็คง มีเกร็ดเล่าแค่นี้นะครับ
เออถ้างั้นก็อนุโม